สั่งเรียกคิวเราสั่งเลยสร้างเมืองนั่นคือมาจริง
เกนดาเกนดาเกนดาลุกลุกลุก
ฮะ
ไลไลไลเริ่มแล้วเริ่มแล้วลุกลุกลุกใจเย็นใจเย็น
ฮะ เอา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 ครับ
เอา เอาเกนดาเฮ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดหลุดแล้วหลุดแล้ว
โดดได้ได้ได้
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดหลุดแล้ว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 คัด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 เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
คัดคัดเอ้ยเมื่อกี้มันแค่ภาพลวงตามีใครได้ยินทั้งนั้น
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อะไรทั้งนั้นเลยเดี๋ยวมาอ่าเกนดาพี่ฝากแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาพี่ขอไปเข้าห้องน้ำก่อน
โอเคพี่
เดี๋ยวพี่มาเดี๋ยวพี่มาฝากฝากคนดูด้วยฝากคนดูด้วยทักทายเขาด้วยเดี๋ยวพี่มาไม่ต้องห่วง
โอเคพี่
ไม่เกลียนแน่นอนรอบรอบนี้รุ่นนี้บอกเลยมารอบเนี่ยหลายๆปีที่ผ่านมา พูดเป็นงั้นแหละแค่นี้เดียว
อืมพี่ คนดู ตอนนี้พี่เกไม่อยู่เข้าห้องน้ำ อยากจะเล่าอะไรก็ให้ฟัง ผมจะรับฟังเองใครจะเล่าอะไรก็เล่ามาพิมพ์มา ผมเป็นคนรับฟังเอง จะเล่าอะไรก็เล่ามา คนรับฟังเอง เออโมเดลนี้เป็นโมเดลที่วาดมามาครับ ที่เขาวาดมาให้ผมครับโมเดลนี้ มันก็จะต่างกันนิดนึงไม่นิดอะเยอะเลย ไม่นิดอะเยอะเลยด้วยซ้ำอะไม่นิดเดียวเลย เยอะเลยอะ เลย เจ็บคอ ใช่ใช่งบน้อย งบน้อยต้องวาดเอา งบน้อย สวัสดีครับคุณสนุการครับสวัสดีครับตอนนี้พี่เขาไม่อยู่อ่ะพี่เขาไปเข้าห้องน้ำ
พี่พี่อยู่แล้ว พี่ลืมเปิดไมค์
เอาละ
พี่ลืมเปิดไมค์ ครับ
คุณสนุการมาแล้วพี่ ไม่ทบกันนาน
อ่าสวัสดีครับคุณสนุการยินดีต้อนรับกลับนะครับใช่ครับไม่พบกันนานแล้วก็ใช่ครับช่วงนี้งบน้อยงบน้อยสุดๆไปเลยครับ
อุ้ย ผู้ใด <laughs> ก็ถามเรื่องโมเดลผมกับพี่แตกต่างกันมากเลย
เพราะปกติคนเราอ่ะไม่จำเป็นต้องวางโมเดลให้มันอันนั้นหรอกใช่ไหม เออถ้ามันจะแตกต่างอ่ะอยากแปลกต้องแตกต่างดิ บ้าเปล่ามี มีใครที่ไหนมั่งเขาแบบอยากแปลกต้อง แปลกแยกไม่มีบ้าเปล่า ไม่มี ไม่เคยไม่เคยทำอะไรแบบนั้นหรอก ไม่เคยเอ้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 ยเดี๋ยวมันจะโดนเดี๋ยวมันจะโดน
ไม่ไม่เอาเปรียบเอาเปรียบอะไร
ไม่ไม่ไม่นะมันก็ไม่ได้เอาเปรียบนะ คือ
ผมได้หมดอะโมเดล
<coughs> คำคำถามนะคำถาม ผมผมจะเอาเปรียบอะไรเขาอะเอาจริงดิ เอาจริงดิให้ผมเอาเปรียบเลย เฮ้ยกันได้พี่เอาเปรียบเองอยู่นะเว้ยรู้เปล่าเนี่ยพี่โมเดลพี่ขยับได้กันได้ขยับได้เปล่า
อืม ไม่ไม่เป็นไร เปิดได้ขยับปากเลยพี่
<laughs> ผมก็งานเยอะเช่นกันครับตอนนี้กำลังกลับบ้านครับเสร็จงานต่างจังหวัดมาครับว้าย เดินทางโดยสวัสดิภาพครับเดินทางปลอดภัยนะ
ว้าว
ผมไม่เคยเอาเปรียบใครครับแค่ไม่มีเวลารีเมคเฉย
<laughs>
ๆอะไร เอาเปรียบอะไรไม่เคย คือคือพวกแกอยากเห็นฉันแบบว่าเป็นขี้ก้างแมนอะแบบยืนข้างๆแล้วก็แบบชูป้ายซิมอะแบบนี้ปะเอาปะเนี่ยเดี๋ยวว่าให้
เอ้ย ง่ายกว่านี้ก็เอาเอาภาพใครไม่รู้มาตัดต่อ <laughs> แล้วก็แปะไป
เหมือนเหมือนของคุณซุกอะเวลาเวลาพี่ทำให้คุณซุกอะ แปะเลยเนี่ยคุณซุกเขาอยู่ในห้องอะ
ไหนสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณซุกยินดีต้อนรับครับ <coughs> อ่ะเทพธิดาฟันน้ำนมของทุกคนกลับมาแล้ว
<laughs>
เนี่ยเทพธิดาฟันน้ำนม เคยเห็นเปล่าเทพธิดาฟันน้ำนม
ชอบจังเลยแบบ โมเดลอย่างนี้ชอบจังเลย
คือคือเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะเว้ยเวลาแบบอะไรนะเวเวลาแบบเออมีใครถามอ่ะตัวนี้คือตัวอะไรครับพี่ พูดไปง่ายๆคือฟันคุด
ฟันน้ำนม
เทพธิดานางฟ้าฟันน้ำนม โคตรโหดอะพี่บอกเลย ขึ้นจอดีนี่แบบโอ้โคตรเท่อะ
<laughs>
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรมาเล่าเลย ไม่มีเล่าเลยดีกว่า
ใช่
คือคือให้ตายยังไงก็ไม่มีเล่านอกจากไปนั่งเล่นเกมเกมหนึ่งมาที่เปิดใหม่ของอ่าคุณลุงพีไปเจอลุงแกมาด้วย
เห็นแล้วแบบมันคือเกมอะไรนี่คือแบบ
มันเป็นไคจูหมายเลขแปดกันแต่มันชื่อแบบ Beast Force คือมันก็สนุกพอตัวอยู่นะ
อ๋อโอเค
แต่ฟาร์มยากไปหน่อย คือพี่ไม่เข้าใจค่าการโดนโจมตีพี่ตันไปแล้วอะคือพี่ไปตีคนอื่นเวลเวลการโจมตี strength พี่ไม่ขึ้นเลยนะเว้ยแต่ค่าป้องกันพี่ขึ้นแทนโคตรโหดอะโหดปะโหดจัดอะ
โหดดิ
คือแบบทั้งชีวิตนี้พี่ไม่เคยเล่นเกมแล้วแบบรู้สึกว่าแบบ ค่าป้องกันมันขึ้นง่ายขนาดนี้มาก่อนเลย ปกติเวลาฟาร์มค่าป้องกันคือต้องไปยิงโง่ๆให้มอนตีแล้วแบบกว่าค่าป้องกันมันจะขึ้นอะ แต่ของพี่ก็คือแบบพี่ไปตีมอนแล้วมอนมันตีพี่อะค่าป้องกันพี่ขึ้นทีละหนึ่งทีละหนึ่งอะ กลับกันเว้ยในทางที่พี่ไปตีมันแบบซ้ำๆซากๆเว้ยพี่ฆ่ามันได้นะเว้ยพี่ฆ่ามันได้นะแต่มันไม่ตาย ไม่ดิมันไม่ขึ้น ไม่ตายไม่พอไม่ขึ้นด้วยโคตรโหดอะ จบกัน
<laughs>
เออพี่อยากรู้อะแบบเวลาคนเขาทำคอนเทนต์แบบประมาณว่า speedrun อะไรเงี้ยแบบ ขึ้นจอแล้วแบบ อ่าพี่ครับ แล้วก็แบบเครื่องหมายดอลลาร์เครื่องหมายดอลลาร์เครื่องหมายดอลลาร์แล้วก็ อะไรอย่างนะ อ่าทำอะไรอยู่ครับอะไรเงี้ย แล้วก็เครื่องหมายดอลลาร์เครื่องหมายดอลลาร์เครื่องหมายดอลลาร์แล้วก็แบบพอต่อไปใช่ป่ะแล้วเขาบอกไม่ได้อยากรู้ครับ พี่อยากรู้เขาเขาเขาทนได้ไงวะ
นึกว่า <coughs> นึกว่าคลิปไอ้นะคลิปไอ้คลิป TikTok มีมเก่าอ่ะที่เป็นแบบคนทำตามอิโมจิอะ
อืม พี่ว่ามันโคตรสุดโหดเลยนะเว้ยเอาจริง อืม ไอ้แบบ Skibidi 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 หลักของเราอะ พี่พี่ยังรออยู่เว้ยพี่ยังรอมันอยู่เหมือนเดิม
ผมกำลังเล่นใน ทาวเวอร์
อืม อืม บางทีการกลับมาในรอบนี้ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีนะ เพราะก็ยังคงเหมือนเดิม เพราะช่องเราก็ไม่ได้ลงคลิปอะไร ไม่ได้เร่งยอดผู้ติดตาม แล้วก็ไม่ได้มาเล่นเกมอะไรให้เขาดู
อือฮึ
ไม่รู้จะทำอะไรจริงๆนี่นะ แค่จะเอาเกมขึ้นหน้าจอสตรีมแค่นี้ก็กระตุกตายแล้ว แค่มานั่งคุยแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วมั้งเอาจริงวันเนี้ย จากใจคนเลี้ยงแพะ
คุยให้หอมปากหอมคอ
แล้วก็ไปอีกรอบหนึ่งจนกว่าจะขึ้นสิ้นปีอะไรเงี้ย แล้วค่อยกลับมาใหม่ เออแล้วก็กลับมาเงี้ย แล้วก็แบบมานั่งเคาน์ดาวน์กันดีกว่า ไม่มีใครอยู่ด้วยแล้วอะไรเงี้ย สมมติคุณซุกไม่ว่างอะไรนะ เกนตาก็ไม่ว่างอีกคนอะไรเงี้ย แล้วก็เหลือแค่พี่คนเดียว พี่ก็มานั่งเปิดสตรีมเล่นนะ หาเกมเล่นเลย ไม่ไม่รับฟังครับ ใครบอกว่าอยากให้เล่นเกมอะไรไม่ฟังครับ เล่นเกมตามใจชอบ เออ พี่เจอคนคนหนึ่งในเกมเกมหนึ่งเว้ย เขาบอกประมาณว่า ไอ้พวกติดเกมนู่นนี่นั่นเว้ย ทั้งที่เขาก็ยังนั่งเล่นเกมอยู่เว้ย พี่พี่ก็เลยสงสัยเว้ย อ้าว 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 พี่พูดว่าพี่ติดเกมแต่พี่ชวนคุยเล่นวาโล สรุปวาโลไม่ใช่เกมเหรอครับพี่ โคตรโหดอะ พี่พี่สงสัยมากเลยเว้ยคือ อะไร หมายความว่าไงคือแบบไอ้พวกติดเกม แต่แต่ประเด็นคือเกมที่คุณเล่นก็คือวาโล วาโลก็เป็นเกม แล้วคุณไม่ติดเหรอ ชวนคุณไปเล่นเนี่ย โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยปิ้งยิงกระเบล ไม่เข้าใจเลยสักนิด อืม เออ แล้วก็อะไรนะ อ่า มันมีเกี่ยวกับประมาณว่า เหมือนจะเป็นดราม่าเปล่าวะ หรืออะไรสักอย่างนั่นแหละจำไม่ได้แล้ว เออช่างมันเถอะปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไป คิดนานเกิน ลืมเลย จะพูดอะไร อืม กลับมาในรอบนี้รู้สึกว่าไม่มีอะไรให้ทำเลยจริงๆเลยฮะ แม้แต่เกมก็ยังไม่รู้จะเล่นอะไรให้ดู ไม่รู้จริงๆเลยนะว่าจะทำอะไรให้ดูจริงๆ แค่เกมก็ยังไม่มีเล่นให้ดูเลย อืม ยากเนาะ หรือบางทีเราอาจจะต้องไปนั่งทำอย่างอื่นกันนะแบบเออไอ้กฎใหม่กฎใหม่ วาย ที เว้ยแอปแดงของเรา อ่าเฮียแกเขาว่าเรื่องการสร้างรายได้เว้ยซึ่งช่องเรายังสร้างรายได้ไม่ได้เว้ยเพราะฉะนั้นก็ก็ได้แต่รู้ไปเท่านั้นแหละอย่างอื่นไม่รู้หรอกสามารถนั่ง reaction ได้นู่นนี่นั่นได้ซึ่งต้องพูดนอกเหนือจากเนื้อหาที่เขามีแล้วก็ใส่ความคิดเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วต้องเขียนเกริ่นหรือว่าเปิดเกริ่นไว้ประมาณว่าแบบอันนี้เป็นการ reaction แล้วก็นำมาวิจารณ์นู่นนี่นั่นหรือบ้าบาบาอะไรเว้ยเขาเขา reaction ได้แล้วนะเว้ย reaction สามารถสร้างรายได้ได้แล้วโคตรโหดเลย
อืม
แบบพระเจ้าช่วยกล้วยปิ้งร้อยวันพันปีไม่เคยจะเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลยแสดงว่าไม่นะฉันจะต้องไปเจอคลิปปิงอีกแล้วเหรอขุนพระขุนเจ้าแล้วแม่งจะไปนั่งทำอะไร reaction แบบโอ้ <laughs> โอ้โอ้พระเจ้าดูนั่นสิครับนะเห็นไหมเขาเรียกหัวแตกอะครับพี่น้อง <laughs> แบบเนี้ยโอ้ขุนพระขุนเจ้ากูอุตส่าห์หนี reaction มาตั้งนานอุตส่าห์นั่งเยาะเย้ยมาตั้งนานว่ามันไม่ได้เงินหรอกโอ้พระเจ้ามันได้เงินแล้วทำไงดีทุกคน reaction เราได้เงินเราไปทำกันบ้างไหมกันอะแบบไปนั่ง reaction เพื่อเราจะดังไง
ก็ได้เลยพี่
โคตรไม่เอาดิกันดากันดาน้องพวกไม่เอาดิไอ้กันดากันดาไม่เอาแบบนี้ดิกันดาน้องพวกไม่เอาเอาใหม่เลยไปไปกันไหมกันดาไปเอาไหม
ไม่เอาก็ได้ ไม่เอา
เออเก่งมากแค่นั้นแหละดีแล้วโอ้โหน้องกูแม่งไก่ดังอย่างเดียวพระเจ้าช่วยกล้วยปิ้งจิงเกอร์เบลคลิปนี้
ไม่เอาครับ
on air ไปเขารู้หมดน้องกูเป็นคนยังไงไปแล้วไปแล้วต่อจากนี้นะครับเกนตาทอล์กโชว์เลยอะบอกเลยสุดโหดเลยเกนตาเอ้ยว่าแต่คุณซุกจะไม่พูดอะไรหน่อยจริงๆอะ
จะไปกินข้าวหรือเปล่า
พี่ก็ไม่รู้อะเขาไม่ได้บอกอะไรเราเลยอืมแบบนะเปิดคลังสมบัติก่อนมีเกมอะไรน่าเล่นมั้งเออไอเลโก้ Star Wars มีมีนะเว้ยแต่ประเด็นคือไม่ได้เอามาเล่นอะอยากเล่นอยู่เหมือนกันแต่ขี้เกียจอะรอไปก่อนแล้วกันตอนนี้ไม่รู้สึกอยากเล่นเท่าไหร่อืม เกนตาอยู่ไหม
อยู่พี่
โอเค แล้วก็มีเกม Fallout ซึ่งไม่ได้อินกับเนื้อหาในเกมเลยไม่อยากโหลดมาเล่นเท่าไหร่ คือคือไม่ได้เป็นพวกชอบเล่นเกมแบบนั้นอะชอบเล่น Minecraft มากกว่า ไปนั่งแบบตึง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  แล้วก็แบบนั่งฟังเพลง Minecraft ไปเรื่อยๆแล้วก็แบบ โอ้คุณพระคุณเจ้า นี่สินะเกมที่ดีที่สุดในชีวิต แล้วก็นั่งฟังไปเรื่อยๆแล้วก็มีคนมาแบบ อะไรนะพิมพ์ไงพิมพ์บอกในแชทพี่ครับพี่ครับพี่เล่นเกมอะไรครับพี่ครับอยากเล่นด้วยครับพี่ส่งไอพีเซิร์ฟมาหน่อยได้ไหมครับพี่ครับพี่ครับทำไงถึงจะเล่นกับพี่ได้หรอครับพี่ครับพี่ครับพี่ครับบอกผมหน่อยดีครับพี่ครับพี่ อีกนิดนึงเดี๋ยวกูจะทำเสียงเป็นเด็กโปกแล้วก็แบบว้าพี่ครับพี่ครับช่วยบอกผมหน่อยได้ไหมครับพี่ครับแบบนี้ พี่บอกเลยอะโคตรโหโคตรหาโคตรอันตรายอะโดนประจานอะชีวิตนี้จบแล้วอะ ไปนั่งเล่น วี อาร์ ใช้หาเหี้ยดีกว่าแล้วก็แบบอะไรไปนั่งเครียดเหมือนเดิมสุดโหด
<laughs>
คือที่หายไปนานๆนี่ไม่ใช่เพราะอะไรนะเว้ยคือไม่ได้ไปเก็บเกี่ยวคอนเทนต์หรืออะไรเลยเพราะว่าไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรให้เว้ยเพราะว่าฉัน ฉันเคว้งอะ ฉันฉันนั่งเคลียร์งานอันนั้นไม่เสร็จสักทีเพราะว่า ต้องไปถามเพื่อนว่ามันลงกระดาษยังไง มันต้องทำยังไงบ้างเออฉันต้องไปถามกัน ซึ่งมันต้องไปถามวันพฤหัสจะได้ทำเป็น แล้วก็จะได้คะแนนมาฟรีๆสักนิดสักหน่อยก็ยังดี ส่วน อืม อ่า ร้องเพลงนี้ขอติดไว้ก่อนได้ไหมติดไว้ก่อน รู้ว่าติดไว้ก่อนได้เว้ยพวกนายชอบอยู่แล้วฉันรู้เรื่องติดติดไว้ก่อน พูดไปงั้นแหละเออเดี๋ยวเราไม่ก็ได้แต่ไม่ใช่เร็วๆนี้ไม่ไม่ลงเร็วๆนี้หรอก ไม่ลงทำนองให้เร็วๆนี้ด้วยไม่อยากลงตอนนี้ ฉันฉันร้องเพลงไม่พออ่ะเออแค่อยากทำให้มันเป็น original ของตัวเองสักหนึ่งคลิปอะไรเงี้ยแค่นั้นเลย หรือหรือเราเรา speedrun ไหมจบคลิปไปเลยไงไม่มีใครคุยกับเราแล้วเนี่ย เออเนี่ยยี่สิบนาทีเนี่ยไม่มีใครคุยแล้วเรา speedrun จบเลยไหมเกนตะเฮ้ยพี่ว่ามันเจ๋งนะ
อืม ไม่ได้พี่
เฮ้ย speedrun จบเลยเดี๋ยวนี้ ไม่มีใครจะคุยอีกเปล่าไม่มีแล้วคือคือไปจริงนะเว้ยพูดจริงนะ อันนี้พูดจริงนะ จะให้เวลาอีกสักแป๊บนึง อ้าวไม่มีนะ ไม่มีเองนะ
เงียบ เงียบ
ถามแล้วนะไม่มีเองนะอยู่ฟังกันหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นไปละบาย ถามแล้วนะไม่ตอบ ไปกันเถอะเกนนะ